สวัสดีค่ะ มา จากใส่อันนั้นเสร็จแล้ว นี่ คนเป่า ทำความสะอาดแล้วค่ะทุกคนค่ะ เอ๊ะ ภายในของหัวหน้าจรอยเหลือ ได้ยินว่าเหลือลงแวกนะ
โอ้ย
<laughs> นี่ เป็นคนขับแล้วก็ต้องเป็นคนดูแล มีใครดูแลให้ดอกเด้อ น้อง น้องจีลางรถนะวะ มันต้องปิดก่อนไหมเล่า
พี่น้อง
เอ้า ติดใบมีดไงเหรอวะ
ไม่ยังป่าโอ้ เป็นยังไงเก็บงาน อยู่ไรกิ่งทอง
เอารีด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 เนาะคือเตารีด
<laughs>
เรือมันตกคว้างว่ะ
แต่แต่บ่เรียบคือเตารีดมันบ่ อ๋อ
ไม่หรอกกอไผ่นะโอ้ย
อันไหน ไอที่ตรงคอสะพานนะ ไอที่อเล็กติดน่ะ โอ้ยเนาะ ว่าเขาจะไปคูด โคกน้องนาเขาเลยให้พี่เบิ้มติดให้
มันบอกพี่น้องบอกโคกแหง
อ๋อ
ไม่ใช่ตอนหาว่า หาว่าเปลี่ยนเลยอ่า โอ้ย
อ่าเล็กเรื่องตรอก
ช่วย
อาวันอาวันที่เราเราผม
ปิดกระจกมาละ
ว่าลุกลุกหรืออันนึง ไปเดินนี่ป่ะ
<laughs> อย่าหาเซลเขา อย่าหาเซลเขา <laughs>
ว้าวว้าว
เฮ้ยเบาๆจันละ
เฮ้ยหมดเรื่องแล้วเท่านี้
ก็สิ ก็ถ้าฝนตกก็สิเศร้าตัวอีไง
ท่านมือที่กัดลำเยียงเลย
บอถ้าว่าฝนตกนะเฮาก็เทของยายสมยศบ่ได้
เทปไรแล้วโอมาก็ละละอยู่เลย
เออ
มันจะมารูปข้างเราผู้เราเก็บข้างเรา
ฮอดพุ่นแล้ว ฮอดโค้งนี่โค้งพุ่นล่ะ
มันจะมาจู้กันพอดีเลย
<laughs> อันพุ่นอันพุ่นก็ออกมาเพียนมา โอ้ย ทำงานนะฝนต้องทำใจนะทุกคนค่ะ
เกมน่าเฮ็ดเลย
เอ้ยอายข่อยเห็นยังอีกแล้ว
เจ้าคือบ่ล่างให้ข่อยนี่ โอ้
<laughs>
ทางดีว่ะ
สัวไงเอ้ย
เออ ด่าเลยเบิ่มด่าเลย ด่าเลย
ออดเราบ่ล่างเนาะ
ไปเอิ้นบอกโควิดมาล่างวะ
<laughs> อ๋อ ไอ้เบิ่มคิดว่ามันเป็นย้อนสายสายพานเหรอ
เออให้มันกินห้อนสั่นละมันขี้เย็นหลาย
โอ้ <laughs>
สงสารป๋ากูเนี่ยป๋ากูว่าสั่นละ
เอ๊ะ
ขาจนเหลินบด
ฮะ
มือใดก็ขาสุกมือใดก็ขาสุกอยู่นั่น
<laughs> ว่าติดพัดลมให้เพิ่นแนวหนู
ติดพัดลมเอาดินดิ
ฮะ
ติดพัดลมเอาฝุ่นบ่
โมยมันก็เป็นตำมันก็ให้มีสวิตช์ปิดเปิดบ่ะ อันนี้พี่เบิ้ม
ว่าแม่นมันหักเฮ็ดบ่ได้ดอก
พี่เบิ้มถอดใส่สายพานนะคะเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเหมือนเหมือนสายพานมันจะ ไม่ค่อยดีแล้วก็เลยต้อง เปิดปิดอะไรนั่นครู
ไปเอาหุ้นรถ
ครูฉันทำไม
รองอ่ะ
แม่เขา อยู่ดูรู้บัตร อยู่ดูรู้บัตรรันที่มันน้องเคยใช้ครู
anh không vô môn mình kia rồi vô tu là họ bạn tu
อะไร
เด็กรู้เรื่อง
kia là cái đấy cho
พอครูเลี้ยงมันเหรอที่โยดาขันกรึง
ไม่ ไอ้นี่ไม่ได้ตั้งใจ
เอ๋รู้อ่ะเขาอ่ะกูได้เลี้ยงนะ
อ๋อ ไอ้ขั้วไอ้
แล้วเพื่อนน่าหรอด้วย
กองลูกไหนอีก
กองยังอีก
กองลูกนั่นมันกองลูกไหน
กองแครอท
ตัวไหนแค่รถอ่ะ
เอออะ
ลำมั้ง
<laughs>
จ้าเขาเอามาใส่อันไหน
ไอ้เล็กมันหาอะไร อยู่หลังรถก็มีเด้เล็ก
ไปไปเบิ่งไปสี่เป้าลูกกองหน่วยไหน
คอยบูหูวันไว้ไหน
หน่วยอยู่ทางหลังเก๋งอ่ะน่ะ
ค่อยค่อยบูหู
เออโอ้ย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 สมัครขั้นเขียวเถอะนะ
เจ้าคือว่าถอดเกือบ โอ้
<laughs>
ย
โอ้แม่หลวงพ่อก็จะได้ใส่ถอดเสื้อคุณว่า
แม่นหลวงพ่อ ฮะนะฮะนะฮะนะ อืม
ไม่กองมันอยู่หรอ
<laughs> เอา เอาเอา
อันนี้แหละนี่ นี่นี่นี่
เอาละ มันเมียนบ่หรอ เขาได้โทษถามโควิดเบิ่ง
พอจะพูดขึ้น
เอามันถอดง่ายๆลูกพี่ เจ้าเจ้าเจ้าดึงเบิ้งดึงเบิ้งดึงเบิ้ง ดึงอีกอีก
<laughs> อย่านะฮะด้วยบ่มอย่านะ
แก ต่างวันนี้เขาเปิด
<laughs>
ต่างใต้มันเสียเงินหลายโอ้ มันก็ เขาปากเลยบอกว่าไอ้โอ้ไอ้เจรวยมันหลายคัน ไอ้มันต้องหมดเยอะกว่าเพื่อนเนี่ย ของมันอ่ะเทเลอร์สอง
อ่า
แคทสอง
อ่า
ไอ้แคทไม่เท่าไหร่รถเก่งนะครับ <laughs> ที่ละสองพันห้า
เจ็บคักอยูนวะ
ยางหนีอ่างลางอ่างลางของว่า
เอ้ย
เจ้ายกมายังมันยศนะ เพื่อน
มันบอก
ตรงนี้มันบ่มีน้ำล้าง
มันบอก
เออ
เฮ้ยขี่รถยางรถไปหาน้ำเหรอไปลากมันสตาร์ทได้อ่ะ
เออ
เนี่ยมันเป็นคราบ
เออ
นี่มันเป็นคราบพี่
เอ๊ะ
มึงก็เซ็ตออกวะเห็นมึงเอาอะไรเซ็ตคันนั้นอยู่มันหายอยู่เลยล่ะ
หายยังไง
อยู่หน้ารถคันไหนอยู่หน้ารถคัน คันนี้มันคือคันหน่อย
มันเนียนหมด แต่ว่ามันเนียนอยู่นะ พวกตัวนี้ผมมีโบโบได้เป็นสปริงไหม แต่ตัวล่างมันเป็นสปริง
เอาถือกล่องให้นะ
โอ้ย
ถือกล่องซ่องไอ้เบิ้มอ่ะ
เอาขึ้นมาป่ะ
บ่ ก็อยากใส่เจ้าของซ่องซื่อๆอ่ะ
โอ้ย
<laughs> ก็อยากใส่เจ้าของซ่องซื่อๆ ไอ้ใส่เนี่ย
เปิดเปิดออกเปิดออก เปิดออก เปิดเปิดอันนี้หน่อย
เอาคือหันใส่ข่อย
เปิดฝาเปิดฝา
ว่าหันข่อยใส่ยังใส่บ่ได้เลยเจ้าคือหันใส่ข่อย
ตอนนี้คลิปมันติดคลิปมันอ่ะ
แม่ยังล่ะ
หัวเราแตก
ซื้อมาใหม่เลยไปซื้อมาใหม่เลยมึง
เฮ้ยไอ้ยุคุมอยู่มือ ยุคุม
เมียตายไม่เสียดายเท่าโลหกนะเล็ก
ลูกปีกปากแตก เราต้องมาซะคอยไม่ได้กินน้ำ
โอ้ยเนาะ
พากูเหรอ
พาพา เมียนมันเหรอเนาะ
พากูขึ้นมาแล้ว คนแล้วที่เรา เปิดปากเขา
ถอยดูถอยถอย
ถอยมาใช้เลย
โอ้ยังมันยกมา ลงไปเลยพวกเลยหนึ่งสอง
ไอ้บ้ามเร็วไอ้บ้าม
โอ้
ผู้ใดล่ะแม่นว่ะ
เหยียบใส่บริษัทนี่ดีแท้สู
บริษัทบริษัท ถ้าพ่อแม่นี่เปิดกี่ดินเลยพี่
เอาลง
แล้ว
ถือเลย
ใส่กี่ลบใส่ไปวะ
ใส่กินลบมันลงขึ้นลง ยาวพอกันหมด
เอา โอเคค่ะบ๊ายบายก่อนนะคะ แล้วค่อยเจอเจอกันในคลิปหน้า รักและคิดถึง สวัสดีค่ะ